จะติดหรือไม่รอลุ้นรอลุ้น <laughs> one two three เปิด PCX หัวจะปวดอีกแล้ว <laughs> ก็เป็นโรคประจำตัวของ PCX นะครับ อันนี้น่าจะ 2018 ถึง 2020 ไหม ไม่แน่ใจ แต่โรคประจำตัวของมันคือ กล่องนะครับ สาย3เฟสที่มาจาก ก็เรียกว่ามัดไฟพินคอยอะไรก็แล้วแต่ที่มาจากเครื่องอะมัดไฟอะมันชอบไหมอันนั้นเราไม่ว่า แต่ทำไมต้องทำกันแบบนี้ <laughs> สวัสดีวัยรุ่นภูทรก็มาดูกันก่อนนะครับว่าเขาทำกันมายังไง อันนี้เจ้าของได้สั่งปลั๊กมาก็สั่งมาเอง อันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็คือได้นะครับ สั่งมาเอง แต่ปัญหาคือ เนี่ย ก็ถอดมาแบบเนี้ย เนี่ย แล้วผมจะเสียบกลับเข้าไปถูกไหม <laughs> ทีนี้ก็จากการวิจัยจากการค้นหาข้อมูลก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ เพราะผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าปลั๊กไหม้อย่างเดียวและกล่องเขายังดีอ่ะแล้วเราเสียบผิดเสียบถูกวันนี้แยงผิดแยงถูกกล่องก็พัง อันนี้ก็งานเข้าสิทีนี้ก็จากการหาข้อมูลมานะครับ ก็ได้รู้ว่าปลั๊กสีแดงเหลืองนะแดงเหลือง อยู่ที่เขี้ยวที่หนึ่งแดงขาวอยู่กลาง แดงน้ำเงินหรือว่าแดงออกม่วงๆน้ำเงินเนี่ยอยู่อันที่สามเดี๋ยวผมจะถอดมาก่อนอันนี้เขาซื้อมือสองวัดดวงมา ไม่รู้ว่าเปลี่ยนปลั๊กที่ไหม้ไปแล้วกล่องมันจะพังด้วยไหมยังไงนะครับเขาวัดดวงมานะครับ เจ้าของน้องเขาที่ซื้อมานะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนปลั๊กกล่องแล้ว ติดใช้ได้ก็ถือว่าฟลุกไปเพราะเขาได้ราคามาไม่แพงเท่าไหร่นะฝั่งนี้เราก็ถอดละก่อนวันก่อนคันนู้นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ที่มันช็อตในนี้อันนี้ให้ดูก่อนมันก็จะมีอยู่ก็นับจากเข้าแบบนี้นับจากซ้ายไปขวานับหนึ่ง สอง สาม1 1 2 3 1เหมือนที่บอกเมื่อกี้ก็คือ สีแดงเหลือง อันที่สองคืออันกลางก็คือ แดงขาว อันที่สามคืออันขวามือคือแดงม่วงหรือแดงน้ำเงิน ฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนปลั๊กตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็จะมาย้ำสายแรกนะครับ สายสีแดงเหลืองก่อน ปลั๊กก็แถมไอ้ท่อหดมาด้วยเราก็ใช้เสียบเข้าไป กันช็อตนะครับกันช็อต เส้นที่สองแดง ขาว ต่อมาก็เส้นที่สามสีแดง น้ำเงิน โอเค ทีนี้เราเสร็จไป3เส้นเราก็จะมาเสียบที่ปลั๊ก ด้วยดีนะครับแบบนี้ปุ๊บ1 2 3 1คือ แดงเหลือง ทำการ ลนท่อหดเลย กันช็อตเนาะ เส้นที่สองคือแดงขาว เสร็จแล้วเราก็ลนอีกทีนึง เรียบร้อยนะครับเราก็เปลี่ยนปลั๊กเสร็จทีนี้เราก็ จะมา ลองติดเครื่องกันดู อันนี้ก็ใส่เข้าไป ทีนี้เราจะ มาลองติดเครื่องกันดูว่าจะติดไม่ติดเนาะ จะติดหรือไม่รอลุ้นรอลุ้น <laughs> one two three เปิดสวิตช์ก่อน สวิตช์ติดนะ ติดแล้วครับผม ทีนี้เราไปลองขี่กันดูนะครับ เบรกไม่ค่อยกินเท่าไหร่ <laughs> ก็ได้อยู่เดี๋ยวเราก็จะประกอบแล้วก็ส่งงานได้ อันนี้ลูกค้า สั่งปลั๊กสั่ง มาเองนะ ก็เคสนี้ก็ ไม่ได้รื้ออะไรมาเลยเราต้องรื้อหมดฉาดเราต้องรื้อเองแบบนี้ ก็สตาร์ทที่300ถึง500แต่ถ้ารื้อมาแบบนี้ก็อาจจะ ค่าเสียเวลาสักร้อยสักอะไรแบบเนี้ย คืออยู่ที่ว่าความยากง่าย เพราะค่าแรง จะเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะบางคันมันไม่ได้ ทำและติดเลย โอเคก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ